กิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรกลับมาแล้วครับน้องๆ ใครที่สนใจก็กดบวกหนึ่งเข้ามาได้เลยนะครับผม แล้วก็กดติดตามลุงใน YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ My Love เอฟ เอฟ ด้วยนะครับผม แล้วไปฟังกติกากันครับผม ผู้ที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะครับผม ต้องเป็นคนติดตามลุงทั้งใน YouTube แล้วก็ TikTok แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวันนี้คือมีติดตามเพจ My Love เอฟ เอฟ ด้วยนะครับผมเดี๋ยวลุงจะขึ้นรูปไว้ให้นะฮะ อันดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ วันนี้ สามร้อย เพชรนะครับ ที่หนึ่งจะได้รับ สามร้อย เพชรนะครับผมวันนี้จำนวนคิวไม่มีนะ เป็นโหมดโซโล่นะครับผมใช้ได้ทุกปืนเลย ห้ามเกรียน ห้ามโปร ห้ามบั๊ก แล้วก็ห้ามคอมนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยสำคัญมากๆเลยคือไม่ดราม่านะครับ ลุงสร้างเพื่อความสนุกสนานนะครับ ฝึกให้น้องๆ กล้าแสดงออกนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นเวทีเล็กๆนะครับ ที่จะทำให้น้องๆก้าวไปสู่ระดับ professional หรือว่านักแข่งนะครับผมน้องๆ ขอให้น้องๆใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ กล้าแสดงออกนะครับผมแล้วก็งัดความสามารถของทุกคนออกมาให้เต็มที่นะครับ เกมจะเริ่มวันนี้นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับผมลุงจะสร้างห้องหนึ่งทุ่มตรงนะครับ แล้วก็จะไปแจ้งรหัสอ่ารอบนี้จะเอาไว้ที่เดียวนะฮะแจ้งรหัสไว้ที่ YouTube นะครับ ภายใต้คอมเมนต์ YouTube นะ ใครที่หารหัสไม่เจอนะครับ เข้าไปดูในคอมเมนต์นะครับ ลุงจะคอมเมนต์ที่ YouTube ที่เดียวนะฮะ ในคลิปนี้นะครับผมใต้คลิปนี้นะ ย้ำว่าใต้คลิปนี้คอมเมนต์ของลุงนะ คลิปนี้นะครับ ใครที่หาคอมเมนต์ไม่เจอก็ต้องรีคอมเมนต์ด้วยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆใน TikTok ที่หาช่อง YouTube ของลุงไม่เจอนะครับผมก็กดเข้าไปตรงรูปโปรไฟล์ของ TikTok ของลุงนะครับ แล้วก็มันจะมีโลโก้ของ YouTube ก็จิ้มไปได้เลยนะครับ จิ้มตรงโลโก้ YouTube มันก็จะไปขึ้นที่ช่อง YouTube ของลุงเลยนะครับผมแล้วก็แคปหน้าจออย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ ติดตามลุงใน YouTube TikTok แล้วก็ทางด้านของเพจ My Love เอฟ เอฟ นะครับผมแล้วตอนเย็นเรามาเจอกันนะครับน้องๆ ใครคนไหนที่มีคำถามข้อสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวลุงมีเวลาลุงจะมาตอบทุกๆคนเลยนะครับผมขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับผม แล้วตอนเย็นหนึ่งทุ่มตรงเรามาเจอกันครับวัยรุ่นจักรู